ทำสัญญาไปแล้วอยากจะเปลี่ยนใจยกเลิกได้ไหมหรืออยู่ดีๆเราจะถูกบอกเลิกสัญญาเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าเหตุเลิกสัญญาตามกฎหมายมีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ฟังได้นักกฎหมายฟังแล้วยิ่งทบทวนความรู้เป็นอย่างดี สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อเรามีการทำสัญญาตามกฎหมายแล้วเนี่ยผู้ทำสัญญาทุกฝ่ายเนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามสัญญาหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็อาจจะถูกฟ้องร้องให้ปฏิบัติตามสัญญาหรือเรียกค่าเสียหายได้อีกด้วยนะครับทั้งนี้เป็นไปตามหลักความศักดิ์สิทธิ์ของการแสดงเจตนาซึ่งมีที่มาตั้งแต่สมัยกฎหมายโรมันตามที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำสัญญากันไว้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะยกเลิกสัญญามันจะทำได้การจะเลิกสัญญาเนี่ยมันจะต้องมีเหตุตามกฎหมายตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับซึ่งสาเหตุที่จะยกเลิกสัญญาได้ตามกฎหมายไทยเนี่ยมันมีแค่ทั้งหมดสามอย่างเท่านั้นเองซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับสำหรับการเลิกสัญญาข้อแรกนะครับคือมีข้อกฎหมายให้บอกเลิกสัญญาได้กรณีแบบนี้คือกรณีที่เมื่อทำสัญญากันแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าหากเกิดเหตุการณ์เนี่ยคู่สัญญาสามารถบอกเลิกเลิกสัญญาได้นะครับซึ่งแบ่งออกเป็นการบอกเลิกสัญญาตามหลักกฎหมายทั่วไปกับตามเอกเทศสัญญาตามหลักกฎหมายทั่วไปเนี่ยนะครับก็วางหลักไว้ว่าหากว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ยอมปฏิบัติการชำระหนี้ภายในกำหนดระยะเวลานะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ซึ่งมีทั้งแบบที่จะต้องเตือนก่อนและก็แบบที่ไม่ต้องเตือนก่อนนะครับตัวอย่างเช่นหากผมสั่งซื้อสินค้าไปแล้วผมไม่ได้สินค้าผมได้สั่งตัดสูทไปแล้วผมไม่ได้สูทแบบนี้ก่อนที่จะเลิกสัญญาหากผมไม่อยากจะเอาของตัวนั้นแล้วผมไม่อยากจะตัดสัดสูทแล้วนะครับผมก็ต้องบอกกล่าวก่อนว่าคุณต้องทำให้เสร็จภายในเวลาสมควรเช่นสามวันห้าวันเจ็ดวันถ้าเขาไม่ทำเสร็จภายในกำหนดเนี่ยนะครับผมก็สามารถใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเจ็ดแต่ถ้าเกิดบางกรณีเนี่ยกำหนดระยะเวลามันเป็นเรื่องสำคัญตัวอย่างเช่นผมสั่งซื้อเค้กมาจะเซอร์ไพรส์แฟนผมในวันเกิดซึ่งร้านเค้กเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ถึงเวลาเนี่ยทำไม่ทันกำหนดวันเกิดแฟนผมนะครับหรือผมสั่งตัดทักซิโดผมจะไปแต่งงานซึ่งร้านสูทเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะไปแต่งงานนะครับวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่จะทำไม่ทันการกำหนดเนี่ยนะครับอันเนี้ยตัวผมเนี่ยซึ่งเป็นถือว่าตามกฎหมายถือว่าเป็นเจ้าหนี้นะครับมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้เลยโดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดแปด อันนี้คือการบอกเลิกสัญญาตามกฎหมายข้อแรกนะครับคือลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ซึ่งมีแบบเตือนก่อนกับไม่เตือนก่อนส่วนอย่างที่สองนะครับคือการชำระหนี้เป็นการพ้นวิสัยเนื่องจากความผิดของลูกหนี้การชำระหนี้เป็นการพ้นวิสัยคือการปฏิบัติการชำระหนี้นั้นน่ะมันจะกลายเป็นจากที่มันเคยทำได้เนี่ยกลายเป็นทำไม่ได้นะครับซึ่งมันจะต้องเป็นความผิดของลูกหนี้ด้วยนะครับตัวอย่างเช่นผมไปเดินตลาดนะครับจตุจักรผมเห็นสุนัขตัวหนึ่งผมถูกชะตามากเลยผมก็สั่งซื้อตัวนี้ไว้จองตัวนี้ไว้ว่าตกลงว่าซื้อขายจะมารับลูกหมากันวันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมารับสุนัขนะครับปรากฏว่าคนขายประมาทเลินเล่อ ทำให้สุนัขตาย หรือผมมีสูทอยู่ตัวหนึ่งนะครับน้ำหนักผมลดผมใส่ไม่ได้แล้วผมก็สั่งไปให้ช่างแก้เอาไปให้ช่างแก้ปรากฏว่าช่างทำสูทผมหายหาไม่เจอแบบนี้การปฏิบัติการชำระหนี้เป็นการพ้นวิสัยเนี่ยก็ฝ่ายเจ้าหนี้สามารถบอกเลิกสัญญาได้เลยนะครับไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามแปดเก้านะครับต่อมาคือเหตุบอกเลิกสัญญาตามเอกเทศสัญญาเอกเทศสัญญาคือสัญญาประเภทหนึ่งที่กฎหมายเห็นว่ามีคนใช้กันเยอะมากเลยก็เลยกำหนดหลักเกณฑ์ไว้เป็นเฉพาะนอกเหนือจากกฎหมายทั่วไปนะครับตัวอย่างเช่นสัญญาซื้อขายสัญญาให้สัญญาแลกเปลี่ยนสัญญาเช่าสัญญาเช่าซื้อเป็นต้นนะครับซึ่งเหตุบอกเลิกสัญญาตามกฎหมายเฉพาะพวกนี้นะครับกฎหมายก็จะกำหนดหลักเกณฑ์ไว้หลายๆอย่างนะครับซึ่งแตกต่างจากบทกฎหมายทั่วไปนะครับซึ่งตามกฎหมายเอกเทศสัญญาเนี่ยนะครับก็จะมีบทบัญญัติไว้เฉพาะนะครับว่าหากคู่กับสัญญาเนี่ยผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งหรือเกิดเหตุการณ์ใดๆเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอีกฝ่ายสามารถบอกเลิกสัญญาได้เช่นตามมาตราห้าเจ็ดสี่มาตราห้าเจ็ดเจ็ดมาตราห้าเก้าหกมาตราหกสี่สามมาตราหกสี่สี่ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับดังนั้นในกรณีเอกเทศสัญญาเนี่ยการบอกเลิกสัญญานอกจากไปดูกฎหมายทั่วไปแล้วก็อาจจะไปเข้าเรื่องของเอกเทศสัญญาข้อใดข้อหนึ่งด้วยนะครับการเลิกสัญญาข้อที่สองคือมีข้อสัญญาบอกให้เลิกได้ซึ่งกรณีนี้ก็เป็นไปตามหลักความศักดิ์สิทธิ์ของการแสดงเจตนาเหมือนกันนะครับถ้าคู่กรณีได้ทำสัญญาไว้ว่าหากเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะครับให้ฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้เช่นการใช้ทรัพย์ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันนะครับการไม่ยอมจ่ายภาษีโรงเรือนนะครับการปฏิบัติผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยที่ระบุไว้ในสัญญาเนี่ยหากเขียนไว้ว่าให้อีกฝ่ายมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้อีกฝ่ายเขาก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ถึงแม้ว่าตามกฎหมายเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่เป็นเหตุยกเลิกสัญญาเลยผิดแค่นี้ไม่ถือว่าเป็นเหตุยกเลิกสัญญาผิดเล็กๆน้อยๆไม่ถือว่าเป็นเหตุยกเลิกสัญญาแต่ถ้าข้อสัญญาเขียนให้เลิกได้มันก็เลิกได้นะครับส่วนเหตุที่จะเลิกสัญญาข้อที่สามเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายสมัครใจยกเลิกกันเองนะครับคือเป็นกรณีที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าเฮ้ยสัญญานี้มันไม่โอเคแล้วโดยขอยกเลิกกันดีกว่าต่างฝ่ายต่าง terminate ต่างสมัครใจที่จะไม่ปฏิบัติตามสัญญาฉบับนั้นซึ่งอาจจะมีการตกลงยกเลิกสัญญากันเป็นหนังสือหรือจะพูดคุยกันด้วยวาจาส่งไลน์ส่งอีเมลบอกกันก็ได้นะครับการยกเลิกก็มีการทั้งการยกเลิกโดยชัดแจ้งมีเอกสารหลักฐานมีการพูดคุยตกลงกันหรือเป็นการยกเลิกโดยปริยายนะครับโดยที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้ตกลงยกเลิกอะไรกันแต่พฤติการเนี่ยเห็นว่ายกเลิกแล้วเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจเรียกร้องให้ฝ่ายปฏิบัติตามสัญญาไม่มีการทวงถามไม่มีการติดตามอะไรกันจนเวลาผ่านไปนานนะครับสรุปแล้วนอกจากเหตุที่ผมบอกนะครับคือเหตุยกเลิกสัญญาตามกฎหมายเหตุยกเลิกสัญญาตามสัญญาแล้วก็ทั้งสองฝ่ายสมัครใจยกเลิกกันเนี่ยนะครับตราบใดที่ยังไม่มีเหตุใดอย่างเกิดขึ้นและไม่มีการบอกเลิกสัญญานะครับสัญญาก็สามารถบังคับไปได้นะครับคู่สัญญาต้องผูกพันตามสัญญาไม่ใช่ว่าอยู่ๆสัญญาทำกันแล้วอยากใครอยากจะบอกเลิกกันไม่พอใจเปลี่ยนใจจะยกเลิกกันเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับหากมีการบอกเลิกสัญญากันโดยที่ไม่มีเหตุตามที่ผมกล่าวเนี่ยการบอกเลิกนั้นก็ไม่เป็นผลคู่กรณียังต้องปฏิบัติตามสัญญาอยู่การบอกเลิกสัญญาทำตามอำเภอใจไม่ได้ต้องทำตามที่กฎหมายกำหนดหรือทั้งสองฝ่ายสมัครใจเท่านั้นนะครับหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆและก็ผู้สนใจทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ